หนังสือรับรองหมอพื้นบ้านนั้นมีอายุ 5 ปี นับแต่วันที่ออกหนังสือรับรอง ในกรณีที่หนังสือรับรองหมอพื้นบ้านใกล้หมดอายุ ให้ดำเนินการต่ออายุหนังสือรับรองหมอพื้นบ้านล่วงหน้าก่อนหมดอายุไม่น้อยกว่า 90 วัน แต่ถ้าหากยื่นต่ออายุภายหลังหนังสือรับรองหมอพื้นบ้านหมดอายุไปแล้ว ให้ถือว่าเป็นการเสนอเรื่องให้คณะกรรมการรับรองใหม่ โดยหมอพื้นบ้านจะต้องกรอกข้อมูลในแบบคำขอต่ออายุหนังสือรับรองการเป็นหมอพื้นบ้าน หรือแบบมบ.2 พร้อมกับเอกสารเพิ่มเติมต่างๆ ดังนี้ หนังสือรับรองการเป็นหมอพื้นบ้านฉบับเดิม หรือมบ.3 หากกรณีได้รับใบแทนหนังสือรับรองเป็นหมอพื้นบ้าน ก็ให้ใช้ใบแทนฉบับเดิมนั้น ใบรับรองแพทย์ และสำเนาแบบทะเบียนการรักษาผู้ป่วย ประวัติการรักษาผู้ป่วย หรือแบบมบ.5 การยื่นเอกสารหลักฐานนั้น ในกรณีที่หมอพื้นบ้านอยู่ในส่วนภูมิภาค 76 จังหวัด ให้ยื่นขอต่ออายุหนังสือรับรองการเป็นหมอพื้นบ้าน ที่คณะกรรมการหมู่บ้าน หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งหน่วยงานทั้งสองเหล่านี้จะรวบรวมเอกสารหลักฐาน ประกอบการขอต่ออายุหนังสือรับรอง เสนอไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด กรณียื่นต่อคณะกรรมการหมู่บ้าน จะต้องส่งเอกสารดังกล่าวไปยังอำเภอที่ตั้ง ก่อนส่งเอกสารให้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกครั้ง เมื่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โดยกลุ่มงานการแพทย์แผนไทยได้รับเอกสารหลักฐานแล้ว จะรวบรวมและเสนอรายชื่อหมอพื้นบ้าน ต่อคณะกรรมการหมอพื้นบ้านจังหวัด เพื่อพิจารณาเสนอให้การต่ออายุหนังสือรับรอง ต่อนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ส่วนหมอพื้นบ้านในเขตกรุงเทพมหานคร ให้ยื่นเอกสารต่อคณะกรรมการชุมชน เพื่อรวบรวมส่งไปยังสำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร หลังจากนั้นจะจัดส่งเอกสารให้สำนักการแพทย์ หรือสำนักงานวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ตรวจสอบเอกสารหลักฐาน ก่อนส่งให้กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก โดยกองคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและแพทย์พื้นบ้านไทย เพื่อเสนอรายชื่อหมอพื้นบ้าน ให้คณะกรรมการหมอพื้นบ้านกรุงเทพมหานคร พิจารณาเสนอให้การต่ออายุหนังสือรับรอง ต่ออธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ในกรณีที่คณะกรรมการหมอพื้นบ้านจังหวัด หรือคณะกรรมการหมอพื้นบ้านกรุงเทพมหานคร มีมติไม่รับรองเป็นหมอพื้นบ้าน ไม่ต่ออายุ พักใช้ หรือเพิกถอนหนังสือรับรองการเป็นหมอพื้นบ้าน หมอพื้นบ้านนั้นจะสามารถยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาได้ ตามแบบฟอร์มคำขออุทธรณ์แบบมบ.6 ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้ง โดยยื่นด้วยตนเอง หรือส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ มาที่กองคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและแพทย์พื้นบ้านไทย กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ตำบลตลาดขวัญ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี รหัสไปรษณีย์ 11000 และเมื่อคณะกรรมการหมอพื้นบ้านพิจารณาแล้วเสร็จ จะมีหนังสือทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ แล้วแจ้งผลการพิจารณาอุทธรณ์ให้หมอพื้นบ้านได้ทราบต่อไป ซึ่งคำวินิจฉัยของคณะกรรมการหมอพื้นบ้านให้ถือเป็นที่สุด หนังสือรับรองการเป็นหมอพื้นบ้านนั้น จึงเป็นหลักฐานสำคัญสำหรับหมอพื้นบ้าน ที่แสดงถึงคุณสมบัติของหมอพื้นบ้านที่ได้มาตรฐาน ซึ่งจะมีบทบาทและหน้าที่ที่สำคัญในระบบสุขภาพของประเทศต่อไป